นี่ครับผมเราจะมายิงกล่องสุ่มมาริโอนะฮะค่อยๆใส่ลูก เออนี่นะนี่กล่องนี้ นี่กล่องนี้นี่กล่องสุ่มมาริโอนะจ๊ะ โอเคเตรียมตัว ยิงโอ้โหแม่นมาก ไอ้จ้าขึ้นมาใหม่มาริโอกดตึ้ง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  โอเคเอาใหม่ครับผม คุณยิงโดนครับทีนี้ไกลขึ้นครับผมไกลกว่าเดิม
เริ่มแล้วครับ
ไกลกว่าเดิมครับ
หนึ่งล้านพอยต์ จะได้หรือไม่
ยิง
เย้
โอ้โหยังแม่นเหมือนเดิมครับผม
ได้หนึ่งล้านพอยต์ ของพอยต์นะครับ
ไปครับผมไกลกว่าเดิมครับ
ซื้อซื้อซื้อ ส่งกระสวยอวกาศ
โอ้เฉียดครับผมเฉียดครับเฉียดครับอันนี้เฉียดนะจ๊ะ
อืม ยิงโดนห้าครั้งได้ไข่เจียวหนึ่งจานนะครับ เชดดุน เชดดุน
เคยยิงไม่โดนคุณจะโดนไดโนเสาร์กัดนะฮะ โดนอีกแล้วโอ้โห ต่อไปเอาไอ้นี่ครับผม เอาไอ้นี่ยิงครับเอา
ครับ
โอ้ใส่เข้าไป โอ้โห
ครับ
นี่คิดถึงตอนโดนนะฮะ
ผมไม่ยังครับ
มามันครับยิง โอ้โหไม่โดนครับผมใส่ไม้ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ผมเสียใจ
โอเคยิง โอ้โหแน่นอน
เย้